ครับ สวัสดีครับ พบกับรายการพอดมานะครับ หลังจากคลิปที่แล้วก็ได้สอนอัพวิดีโอลง YouTube นะฮะ คลิปนี้ก็ จะมา แก้scr Pro นะว่าทำไม เป็นสีเพี้ยน ถ่ายแล้วสีเพี้ยนไม่มีเสียงนะ หรือว่าปัญหาอย่างอื่นอย่างเช่นกระตุก แหลกนะ ก็หลายอย่างเลย นะครับ ก็ ให้คลิกไปที่โลโก้หนึ่งครั้งนะ แล้วก็กดตั้งค่า ก็จะมาตั้งค่าอย่างนี้นะ ก็อันนี้ผมไม่ตั้งค่าอะไรนะ ต่อไป Export ผมเป็นอันนี้แล้วกัน อันนี้น่าจะเป็น รูปภาพมั้ง รูปภาพน่าจะใช่ อันนี้ผมเก็บเปรียบปรับเป็นอันนี้ อันนี้ ต่อมาก็เป็นเสียงนะ ผมปรับเป็น 44.1 kHz เพราะว่า 48 kHz หรือว่ามากกว่านั้น ความเวลาอัปโหลดวิดีโอมันก็จะเยอะ ความจำก็จะเยอะนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเกี่ยวกับรูปภาพ นะว่าจะให้เห็นหน้าไหมฮะ แต่ตอนนี้ผมปิดไฟอยู่นะ เลยมองไม่เห็น อันนี้น่าจะเป็นการกระตุกนะ แก้การกระตุกเฟรมอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นเมาส์เนี่ย ตอนนี้ไม่มีเมาส์นะฮะ แต่อาจจะเห็นเมาส์ไอตัวสีขาวๆนะ อันนั้นเป็นของ อีกอันหนึ่งนะ นะครับ ผมไม่ได้ถ่าย scr Pro นะครับ ก็ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ จะเก็บไว้ที่ไหน อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับ คลิป นะ จะ stop ตอนไหน อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสีภาพนะ อย่าไปปรับ เดี๋ยวสีจะเพี้ยนนะ ผมก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะ ก็สวัสดีฮะ บ๊ายบาย